สวัสดีครับ ผม Mr. Flower ครับ มี FC ถามมาว่า ที่บ้านไม่มีแสงแดดเลย เป็นอาภัพมาก คือเป็นบ้านหลังเล็ก แล้วก็โดนบ้านหลังใหญ่เบียดหน้าเบียดหลังบังแสงหมดเลย อีกท่านหนึ่งก็ ปลูกต้นไม้ใหญ่รอบ บ้านหมดเลยครับผมเลยไม่มีแสงลง ไม่สามารถที่จะปลูกดอกไม้แบบ พิทูเนีย แพงพวย หรือว่าสร้อยไก่ได้ หรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่เป็นไม้ดอกได้ ก็ถาม Mr. Flower ว่า มีดอกไม้อะไรไหม มีใบไม้อะไรไหมที่จัดสวน ใส่กระถาง ปลูกแล้วสวย Mr. Flower ที่ปลูกอยู่ก็มีพวก พลูด่างนี่นะครับผม แล้วก็มีแสงเงินแสงทอง เงินไหลมาเทมา อันนี้โกม่า ก็เดี๋ยว Mr. Flower จะพาทำนะครับผมว่า แม้ไม่มีแสง แต่เราสามารถเอาความเขียว ของพวกพลูด่าง พวกไม้ในร่มแดดรำไร ทดแทนได้ครับผม เช่น อันนี้ก็คล้าหางนกยูงนี่ก็สวยครับผม แต่สีกระถางนี่จะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ แต่ Mr. Flower จะเปลี่ยนกระถาง Mr. Flower มีกระถางทรงสูง แล้วก็กระเบื้องปิดรู Mr. Flower ก็จะใส่แกบ กับขูดมะพร้าวเจ้าเก่าแล้วครับ ตามสไตล์ Mr. Flower ต่ำไปนิดนึง ใส่ดินเพิ่ม นี่ฮะ ว้าว พอใส่เข้าไปแล้วก็ สวยงามครับ เป็นสีม่วงตัดกับสีขาวของกระถางนี่ก็ดูเข้ากันนะครับ วาง ไว้ในร่มรำไรนี่ก็สวยงามครับผม ได้มาต้นหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ Mr. Flower มี ไม้ใบที่อยู่ในร่มรำไรเยอะมาก เอาเดี๋ยว Mr. Flower จะผสมผสานลงไปเลยครับผม เอานี่มาก่อนเลย พลูด่างลายหินอ่อน แล้วก็ พลูด่าง นี่นะครับที่ปักชำมาขยายพันธุ์ก็ง่ายมาก มันมีรากย้อยๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับก็เอาไปปักลงดินได้เลย งอกครับ นะฮะผสมผสานลงไปเลยครับผม นี่เลย พลูด่างอินโด ใบนี้สีม่วงสดใสอะครับผม ได้3อย่างละ จะตำไป ให้ดูเด่นขึ้นนะครับ เดี๋ยว Mr. Flower เอานี้ขึ้นมาก่อน นี่ตำไป วัสดุการปลูกใช้ดินก็ได้ครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้มะพร้าวสับกัน แต่ Mr. Flower ให้มันชุ่มน้ำกว่านั้นอีก ใส่แกบกับขุยมะพร้าวที่ผ่านการล้างแล้วก็หมักมาแล้วนะครับผม จะได้มีธาตุอาหารบ้าง ถ้าขุยมะพร้าวอย่างเดียวเนี่ย มันไม่มีธาตุอาหารอะไรกับมะพร้าวสับนะครับ ก็ใส่ได้ฮะแต่ว่าต้องใส่ปุ๋ยเอานะครับ โอเค พลูด่างมาอีก นี่ฮะ จะได้ย้อยๆออกมา ผสมผสานไปเลยครับผม จะได้ดูมีมิติมีสีสันเพิ่มขึ้น เอาตรงนี้เอาด้วย เงินไหลมาเทมาดีกว่าผสมไปด้วย เป็นการรวมไม้ใบ <laughs> รวมพลูด่างรวมไม้ใบ ว้าว เดี๋ยวรดน้ำล้างใบหน่อยครับผม แล้วก็ใส่ดินลงไปครับ ไม่ใช่ดินนะมะพร้าวสับก็ได้ครับแกบก็ได้ครับ Mr. Flower ชอบใช้แกบกับขุยมะพร้าวแกบหมัก ที่นี้เหลือ เช็ดทำความสะอาดนิดนึงครับ นี่ ก็จะดูสวยงามเอาตั้งไว้ในร่มเลยครับผม แล้วจะย้อยลงมาให้เต็มกระถางไง ได้ไปกระถางหนึ่งครับผม อันนี้เหลือ หรือจะใส่กระถางแบบนี้สวยๆแบบนี้ก็ได้ครับสีขาว พลูด่างอย่างเดียวไม่มียี่ห้ออื่น หรือเนี่ยที่ผม Mr. Flower ผสมผสานไว้แล้วก็มีพลูด่างหลายแบบ ตั้งไว้โต๊ะอาหารในร่มได้ครับในบ้านได้ ตรงที่ไม่มีแดดก็ได้ครับใช้แดด ใช้แสงไฟเอาก็ได้ในบ้านได้ในห้องน้ำได้ครับผม ก็จะดูเก๋ไก๋สวยงามไปอีกแบบ หรือจะผสมผสานแบบ Mr. Flower นี่ก็ได้ครับ มีเงินไหลมาเทมาแล้วก็มีอนิโกมา ใส่กระถางทรงสวยๆหน่อยนึง สวยงามมากเลยครับผมดูนี่ครับผม ว้าว นี่ก็สวยครับผม ดู อย่างนี้ไงฮะได้ฮะใช้กระถางทรงสูงแบบนี้ ใช้พลูด่างนี่แหละครับพลูด่างอันเดียว ให้ย้อยลงมาปิดกระถางแบบนี้ก็ได้ครับสวยงาม หรือจะเอาแบบหรูๆหน่อย หรูๆหน่อยนี่ก็ใช้กระถางแบบราคาแพงหน่อยครับผม <laughs> เป็นกระถางโบราณเขา Mr. Flower มีมา 20 ปีแล้วล่ะ ซื้อมาตอนนั้นประมาณ 2,000 นะครับ ก็ใช้พลูด่างไม่ต้อง ใส่ดินปลูกหรอกครับผมใส่ในกระถางแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วก็วางลงไป เอาวางไว้หน้าบ้านตรงหน้าบ้านตรงไหนก็ได้ที่ร่มๆลำไรอะครับผม ก็จะดูเด่น ดูครับว้าว เอาลงมา นี่ฮะก็จะดูสวยงาม เขียวแบบ คลาสสิกอะ หรือจะใส่แบบ Mr. Flower นี่เป็น ตะกร้าแขวนนะครับผม ปลูกเลยครับปลูกแล้วก็แขวนข้างฝา แขวนตรงไหนก็ได้นะครับจะย้อยลงมาสามารถ Mr. Flower เห็นที่สวนนงนุช เขาปลูก พลูด่างเนี่ยครับ ย้อยลงมายาวได้ประมาณสัก 5-6 เมตรอะครับผม ถ้าใครมีอยาก ให้มันย้อยตรงหน้าต่างก็แขวนตรงหน้าต่างแล้วให้ย้อยมาบังหน้าต่างบังแดดได้นะครับผมแทนผ้าม่านเป็นผ้าม่านธรรมชาติ เดี๋ยว Mr. Flower จะพาไปดูพลูด่างใบใหญ่ใบหนึ่งที่ Mr. Flower ปลูกไว้ สำหรับคนที่ บอกว่ามีซุ้มนั่งเล่นแต่ไม่มีแสงแดดเลยจะเอาอะไรไปเลื้อยดี ตาม Mr. Flower มาครับ ครับนี่ก็คือพลูด่างใบใหญ่ฮะ ตอนนี้มันโดนแดดครับใบไหม้ ต้องอยู่ในร่มรำไรนะครับผม สามารถทำเป็นซุ้มคุม ตรงที่ไม่มีแดดได้ครับจะดูสวยงาม หรือว่าจะไปปลูก ใต้ต้น มะพร้าวให้มันเลื้อยขึ้นต้นมะพร้าวเนี่ยก็จะดูสวยอะครับผม หรือว่าต้นมะม่วงต้นอะไรก็ตามที่มันดูไม่สวยลองเอาพลูด่างใบใหญ่เนี่ยให้มันไปเลื้อยดูครับผม ขยายพันธุ์ก็ง่ายมากตัดยอดมาปักชำได้เลยครับผมดูฮะ สวยงาม ดูใบ ด่างๆส้มเป็นพลูด่างครับ โอเคนะครับ ทั้งหมดที่คือพลูด่างและก็ใบไม้ที่อยู่ในร่มได้ แบบในบ้านได้นะครับในห้องน้ำได้ แต่ Mr. Flower ก็ไม่อยากให้อยู่ถาวรนะครับผม ถ้าเอามา อาบแดดบ้างที่ร่มรำไรบ้างแบบแดดอ่อนๆบ้างนี่ก็จะได้ใบที่สวยงามเจริญเติบโตได้ดี และอย่าลืมใส่ปุ๋ยนะครับ <laughs> ทุกอาทิตย์ ก็สูตรก็สุดเสมอก็ได้ครับ20 20 16 16ก็ได้ครับ ลด ถ้าเป็นปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำนี่ก็ลดใบด้วยครับใบจะได้สดชื่น แล้วก็การเจริญเติบโตจะได้สวยงามครับใบเขียวใบด่างใบ ทุกอย่างครับจะให้เขากินแต่ มะพร้าวสับ หรือว่าแกบกับขุยมะพร้าวไม่ได้นะครับผม อย่าลืมลดน้ำลดปุ๋ยด้วยนะครับ โอเคครับ Mr. Flower ก็มี ไม้อยู่ในร่มที่ดูสวยงามไม่แพ้ไม้ดอกหรอกครับ แต่ก็อย่างนั้นแหละสำหรับคนที่ไม่มีแดดแสงแดดจริงๆ ขอบคุณมากครับที่รับชม Mr. Flower ครับ